สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MiesniperTV ดังเช่นเคย เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมในส่วนของร้านค้าลึกลับ หกสิบเก้า บาทรับ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรไปเลยนะครับผมโอ้โห จะได้กี่เพชรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับใครเติมแล้วได้กี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม รู้สึกว่าหมุนนานเหลือเกินเหมือนใน wallet จะไม่มีตังค์ใช่จริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยเติมไปทีหลังกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับในส่วนของตัวละครด้วยนะครับผมในส่วนของการรับตัวละครของ Tower of God นะครับผมนะวันนี้ก็มีตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ น้อง Evo Crew นะครับใช่ไหมมันชื่อ Crew หรือเปล่า <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีตัวละครอีกประจำอีเวนต์นะครับนะอันนี้ผมไม่น่าทำนะครับผมเก็บไว้ทำ ตัวอื่นดีกว่านะครับผมโอเค รับไปก่อนครับผม อะไรที่พอรับได้รับไปก่อนเนาะ มาครับนี่เลยการ์ดนี้ครับได้กันทุกคนนะครับผมแล้วผมจะมาสอน trick ในการแลกการ์ดนะครับอย่าสุ่มมั่วอย่าแลกมั่วนะครับผมนะ มีคนเคยสุ่มเคยแลกผิดไปแล้วนะครับผมถ้าเราแลกผิดเราจะไม่ได้ตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่านะครับว่าเราจะแลกยังไงนะครับนะกดมือนะครับคลิกดูก่อนเลยนะครับว่าการแลกเปลี่ยนนะครับตรงอะไรเอ่ยเนาะมันให้แลกยังไงนะ เราต้องคิดก่อนนะครับเนี่ย เรากดแลกแล้วมันจะหายไปนะครับการ์ดมันจะหายไปทั้งหมดนะถ้าเรากดแลกนะครับผมโอเคเนาะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับอย่าไปกดแลกทันทีนะครับแลกตัวละครก่อนนะครับผมแลกตัวละครเสร็จแลกจี้ก่อนนะครับ โอเคแลกพวกนี้หมด หลังจากนั้นเราก็มาแลกเพชรนะครับนี่เลยอันสุดท้ายสุดเนาะ ตามนี้นะครับผมอย่าไปแลกผิดนะครับผมอย่าไปกดแลกเพชรก่อนนะไม่งั้นการ์ดเราจะหายหมดเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับกับ การแนะนำในการแลกตัวละครประจำอีเวนต์นะครับเป็นตัวแจกฟรีนั่นเองนะครับนะสำหรับสายฟรีหรือสายตัวละครที่แบบ ที่ผู้เล่นใหม่นะครับผมก็แนะนำนะครับ ให้เก็บเพชรไว้ก่อนเนาะแล้วก็รออีเวนต์ใหญ่นะครับอัปเดตใหญ่มาเนาะครับ พวกอีเวนต์พวกนี้นะครับอย่าไปทำนะครับมันมันเปลืองเพชรนะครับผมมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตัวละครนะครับผม ร้านค้าเลยครับอ๋อมีในส่วนของลูกบาศก์เข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราซื้อไปเลยดีกว่า มีอยู่ห้าล้านสี่แสนเพชรนะครับผมเอ้ย ห้าล้านสี่แสน เงิน เงินใช่ไหมเหรียญทองนะครับผมเออเหรียญทองเขาเรียกเหรียญทองนะครับผม ร้านค้าก็ ขายแพ็คนะครับผมสามสี่เก้าแล้วก็มี costume อัญมณี costume นะขายด้วยนะครับผม มี rune มาขายนะครับสามสี่เก้า สามสี่เก้าโอ้โห มี rune ป้องกันการดูด rune ป้องกัน การสร้างแลนด์มาร์คตามนะครับผม ไม่ใช่ดิ rune การสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับผมนะมันป้องกันพวก สายวิกต่างๆนะครับผมในส่วนของ แพ็กเกจตัวละครนะครับ หก เก้าเก้า หกเก้า บาทโอ้โห อย่าไปสุ่มครับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับก่อนจะสุ่มตรงนั้นมาดูอัตราการสุ่มก่อนนะครับผมอัตราการสุ่มนี่ดู rate แต่ละตัวนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับตัวดีๆนะครับผม แล้วคิดว่ามันจะออกไหมล่ะเออเราจะดวงดีขนาดนั้นไหมครับหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านหนึ่งในสองล้านใครจะไปรู้นะครับนะโอ้โหออกยากมากนะครับผมเก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่านะครับนะ รอวันอังคารนะครับเดี๋ยวรออีเวนต์จี้เข้ามา เผื่อจะมีจี้ดีๆนะครับ หรือว่าอาจจะมีจี้ใหม่เข้ามานะครับผมตัวละครอีเวนต์นี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ การ pick การ์ดนะครับประจำวันเนาะอันนี้ก็คือเราเรามากด pick pick up การ์ดนะครับมันเป็นภารกิจรายวันนะครับ เรา pick up เสร็จมันจะสามารถรับในส่วนของหินเพชรได้นะครับแล้วก็ถือว่าเราทำ quest รายวันไปด้วยนะครับผมได้หนึ่งคู่ครับผม โอเคอันนี้เขาเรียกว่า pick up นะครับผมอันนี้ pick up ไปครับไปดูในส่วนของนี่เลยภารกิจเห็นไหมเรารับไปครับหินเพชร ดูในส่วนของ ไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะหมดแล้วนะครับผมหมดแล้ว มีไหม ไม่มีแล้วนะครับผม <laughs> จุดหมายว่างเปล่านะครับคืออีเวนต์นี้มาแบบหลงเหลงมากเลยทุกคนดูดิ โอ้โห หาตั้งโอ้โหหาตั้งหลายชิ้นนะครับผม Evo Freshy Romy นะครับผมเมื่อก่อสร้างอาคาร โอกาส เท่าไหร่วะเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับผมแล้วก็เมื่ออยู่ในแถวนะครับก็จะสาบศัตรูนะครับเป็นหุ่นไล่กานะครับผมเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมไม่ใช่หุ่นไล่กาดิวะ หุ่นกระบอกนะครับผม อ๋อแล้วก็มีสัตว์ อ๋อโอเคครับผม คือมัน มันไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งนะครับดูดูต่างดูเอฟเฟกต์ดูอะไรต่างๆนะครับผม คือมันไม่มีแผ่นในมันไม่มีแผ่นในตัวนะครับมันเป็นตัวละครที่แบบ ยากอะเล่นยากอะครับผม นะดูดิ จบแล้ว หาเงาตั้งห้าชิ้นนะโหทุกคน ยากนะผมว่ามองว่ายากนะ หรือเราจะลองทำดี <laughs> มีอยู่ เจ็ดพัน เพชรเองเสียดายเพชรนะครับเอาไปทำในส่วนของจี้น่าจะดีกว่านะครับทุกคนนะผมมีในส่วนของน้องพริวแล้วไงเพิ่งปิดในอีเวนท์ที่แล้วนะครับก็หลายเพชรอยู่นะครับผมหลายเพชรแล้วก็หลายบาทด้วยนะ <laughs> เออ เดี๋ยวเราจะต้อง เติมนะครับในส่วนของ ร้านค้าลึกลับไปก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะครับผมรับเพชรไปประมาณสักพันแหละคงไม่เกินนี้หรอก พันเพชรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของท้ายคลิปนะครับเราจะมีรีวิวของตัวละครที่เข้ามาล่าสุดที่เราแลกนะครับผมในส่วนของอีเวนต์ของ Tower of God นะครับที่มา collab กับ LINE เกมเศรษฐีนะครับผม รูนี่ก็อยากจะได้อยู่นะแต่มันแพงไปอ่ะสามสี่เก้าใครจะ มีตังเติมนะครับผมนะโอ้โห เอาเรื่องนะครับผมนะ ใครจะทำอีเวนต์นี้ก็ขอให้ปิดน้อยๆแล้วกันนะครับผมมา จัดไปครับ แพ็กเพชรร้านค้า ลึกลับนะครับผม หกสิบเก้าบาท ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่เพชรนะครับผม ทุกคนได้กี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับใครได้ ห้าพัน เพชรก็มาขี้โม้ให้ผมฟังหน่อยก็แล้วกันเออผมได้แค่ ประมาณเท่าไหร่วะ ผมว่าผมว่า ผมได้ไม่เกินพันกว่าเพชรนะครับประมาณนี้แหละเพราะว่ามันการันตี หนึ่งพัน อยู่แล้วผมว่า ประมาณนี้ถ้าเกิน หนึ่งพัน ก็ถือว่าเป็นกำไรของเราไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามารับนะครับในส่วนของลูกบาศก์ ที่เราจะต้องหมุนนะครับผม นี่เลยลูกบาศก์กระต่ายนะครับผม อ่ะตอนนี้ลูกบาศก์เรายังหมุนหมดเลยครับนะเราต้องไป เอาเพชรนะครับไปเปิดก่อนนะครับผมให้มีมีช่องว่างเพื่อจะเอาลูกบาศก์ที่เราได้จากการซื้อมาเมื่อกี้นะครับ โอเค นี่ครับลูกบาศก์ครับหมุน โอเคครับผมมาลุ้นกันครับว่าได้กี่เพชรนะครับผม สามร้อย สองร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรนะครับผม ผมได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับใครได้เกินนี้ก็ ขิงผมบอกผมหน่อยก็แล้วกันนะครับให้ผมแบบ เหลือใจในสักนิดก็แล้วกันนะครับผมเออเหลืออกเหลือใจหน่อยนะเออ ไปครับ ดูในส่วนของตัวละครที่เข้ามาล่าสุดนะครับเป็น Evo Crew ใช่ไหมมันน่าจะชื่อ Crew แหละ แล้วก็ในส่วนของ ลูกบาศก์นะครับอันนี้เราขายทิ้งได้นะครับในลูกบาศก์ที่เรา มีอันเก่านะครับแล้วก็เอาทองไว้มาอัพในส่วนของ ในส่วนของลูกบาศก์ใหม่ของเรานะครับผม อันนี้ขายไปเลยก็ได้นะครับถ้าเราอยากจะขายนะครับผมถ้าไม่อยากขายก็ไม่ต้องขายนะง่ายๆเลย โอเคครับต้องถอนออกก่อนเนาะถึงจะขายได้ครับ ไปครับ ขายทิ้งไปเลย เพราะว่ามันมีลูกบาศก์อัปเดตมาใหม่ตลอดอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับผม ขายไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ติดตั้งลูกบาศก์ใหม่นะครับ แล้วก็อัปเกรดไปด้วยนะครับผม โอเค เหลืออยู่สองล้านนะครับผม <laughs> ลูกบาศก์ก็มันอัพไม่แพงนะครับ ลูกบาศก์อัพน้อยกว่าอัพจี้นะครับ อัพจี้แพงกว่าเยอะนะครับผม โอเค ติดลูกบาศก์ไป ไอ้ติดตัวละครไปนะครับนะ แล้วก็มีตัวละคร อีโวคูน ก็คือเมื่อมีโอกาสนะครับ ทอยถอยหน้าถอยหลังนะครับ เลือกทอยไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไปในพื้นที่ของเราได้นะครับ ก็ความสามารถก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ ก็คือใช้เอฟเฟกต์นะครับ โซ่ตรวนนะครับ ง่ายๆเลยเหมือนเหมือนฮายองนะครับ คล้ายๆกับฮายองเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อเราตกพื้นที่ของเรานะครับ เราจะกลับร่างทรายนะครับผม เราก็จะเรียกฝ่ายตรงข้ามกับมาหาที่เรานะครับผม ในพื้นที่ที่เราจะเรียกเขานะครับผม ง่ายๆเลย เหมือนมุดดินอ่ะ เออ ง่ายๆครับ แต่มันก็ถามว่าถ้ามีแปนมาด้วยนะจะดีกว่านะครับผม แต่มันมันคงไม่ให้มาหรอกแปนเนาะ แล้วจี้ลิงก์นะครับ ก็เป็นแค่การควบคุมเต่านะครับผม แล้วก็ยิงปาระเบิดนะครับ ไปในพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะครับผม ก็จี้ลิงก์ก็ความสามารถประมาณนี้นะครับผม วิธีการอัพก็คืออัพใช้ตัวละครทั่วไปอัพได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวละครอีเวนต์นะครับ เหมือนในตัวคนผ่านมาที่เขาทำกันนะครับผมนะ คงจะโดนเสียงพิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับ เขาถึงต้องอใช้ตัวละครอื่นที่ไอการ์ดอื่นนะครับ ไปอัปเดตได้นะครับ อัพการ์ดได้นะครับผม อันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับในการอัพเนาะโอเคครับ รับแสงไปครับ เดี๋ยวเรามาทดลองนะครับ เล่นให้สักเกมหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห ถือว่าอันดับนี้ถือว่าอยู่ใกล้อยู่นะ <laughs> ก็คือความสามารถจี้ลิงนะครับ ก็คือคุมเต่า ยี่สิบ นะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงระเบิดนะครับ ไปตามใจฉันนะครับผม ในพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คนะครับผม มันก็สุ่มยิงกันแหละง่ายๆนะครับผมนะอ่า ไอ้ไอ้จระเข้แสนน่ารักนะครับ คือเราต้องเติมนะครับ สามสิบห้าบาทเมื่อกี้เนาะ เติมแล้วจะเช่านะครับ มันไม่ใช่ถาวรนะครับนะ ทุกคนอย่าไปเข้าใจผิดว่าจะได้อ่าได้ตัวละครแบบถาวรนะครับ มันไม่ใช่นะครับผม อย่า ถ้าใครที่รับได้นะครับ ก็เติมไปครับ ไปลองเล่นดูนะครับผม แต่ผมไม่เติมอ่ะ โอเค จี้ที่ผมจะใส่ไปก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือจี้ลิงนะครับผมแล้วก็หมวกดิชาร์จนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นดาบของเทพีไนกี้นะครับผมอ่าแล้วก็ โดนก๊อปปี้นะครับ Dimension นะครับผมเนาะ อ่าเจอในตัวอีเวนต์เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นตัวที่มาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาทีหลังเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามาหลังจะดังกว่าหรือไม่นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไปครับความสามารถติดนะครับก็คือเลือก
สิบสอง
ทอยถอยหน้าถอยหลังนะครับผม
ตกพื้นที่พิเศษ
อืม ลงในคูณสองครับ แปนติดไหม นี่เป็นไงแปนติดเฉยเลย
สร้างแลนด์
ตัวนี้นะครับต้องใส่แปลนก่อสร้างให้ด้วยเนาะถ้าไม่ใส่แปลนก่อสร้างมันจะไม่สร้างแลนด์มาร์คนะครับผม แล้วก็
พื้นที่พิเศษ
เคลื่อนที่ไปในพื้นที่ที่ต้องการได้นะครับก็คือติด
ตาฉันแล้ว
เคลื่อนย้ายนะครับผม เบิ้ลสองครับผม
ห้า
เบิ้ลสองออกห้าโอ้โห
เสี่ยงดวง
ไอ้หนุ่ม
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวเราผนึกมาเบิ้ลครับผม ไปตรง เมืองคู่กันแล้วกันนะครับเอ๊ะไม่ใช่ไปตรงเมืองสองนะครับผม เอาทอยตกเมืองเราเฉยเลย ไงเพื่อน
เจ๋งอะ
การ์ดแตกครับผม โอ้โดนซื้อต่อเฉยเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าโดนก๊อปปี้ติดนะครับผม
ดับเบิล สอง ตกพื้นที่พิเศษ
มายังไงต่อเพื่อน คือความสามารถของฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาสร้างแลนเอ่อสร้างบ้านสามหลังนะครับแล้วก็จะวิ่งไปจุดสตาร์ทนะครับผม
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหก๊อปปี้เมืองไม่ติดครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดนเปินฉีดน้ำแล้ว วิ่งต่อครับผม คือความสามารถนี้ก็จะคือจะวิ่งสอง turn นะครับผมนะ ไงต่อเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
วิ่งต่อ โอ้ยเปิดน้ำรัวๆเลยครับผม <laughs> เอาเปิดเขาเปิดเขา
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอ้โห ดีนะของเราก๊อปปี้เมืองก่อนนะครับสองเมือง อย่างนั้นโดนวิกแน่เลย ปาระเบิดครับ นี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
เอฟเฟกต์ออกอยู่ เอฟเฟกต์เขานะไม่ใช่เอฟเฟกต์เรานะ <laughs> โอ้โห ก็โดนขังนะครับอันนี้คือความสามารถของตัวละครเรานะครับผม ไปไหนเพื่อน ยังไงขายบ้านขายเมือง
หยุดพักก่อนนะ
เอ้าทำไมของเราต้องโดนส่งไปอยู่เกาะร้างวะงงเลย
สาม
เฮ้ยงงว่ะ โอ้โหเป็นไม่ติดอีกครับผม
ห้า
เขาทอยห้าครับเดี๋ยวเรา
ตาฉันแล้ว
เขา โอ้โหเอฟเฟกต์เราหายนะครับเอฟเฟกต์ผลกระทบเนาะเมื่อกี้เนี่ย
สิบ
ผมเตะครับ โอเคถือว่าโอเคอยู่เตะออกอยู่นะครับผม เนี่ยครับก็คือจะติดโซ่ตรวนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราหมุนซ้ายครับ หมุนซ้ายตรงนี้ปึ๊บสร้างแลนด์มาร์คอ่าแล้วเขาจะกลับซ้ายมากับเรานะครับแล้วก็มีขังในตัวนะครับผมนะ
ตาฉันแล้ว
ก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ พอใช้ได้ แต่ต้องหาแปลนสร้างให้เขานะครับผมไม่งั้น เรียบร้อยนะครับผม
Double สิบสอง
นะครับเปิ้ลสิบสอง
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
อ่าการร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ
เราซื้อเมืองต่อครับ สอง เอ็ม
แล้ว สร้างแลนด์
กลับเมืองไหม กลับเมืองไหมกลับ อ่าได้ไปในพื้นที่พิเศษครับผม
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวเราลงข้างๆเมืองกันแล้วกันนะครับเพราะว่า เมืองของเราโดนเขาทาสีนะเมื่อกี้เนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ติดเฉยเลย เบอร์สอง
สอง
เอ้ยโอ้โหลืม ลืมมาออกเกาะมาหัวระเบิดเกินเฉยเลย ไงเพื่อน ไปไหน นิ่งละนิ่งละ
สิบสอง
double สิบสองครับผม อ่ายกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม
สิบ
สิบ แตกไหม
เสี่ยงดวง
โอ้มีการ์ดนะครับมีการ์ดนางฟ้า เออโดนขังอย่างนี้ดิ เรียบร้อยไหม ตัดการ์ดครับผม โอ้โหไม่ยอมมาเพื่อนโดนทาสีเมืองอีก
หก
โอ้ยเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ไปในพื้นที่ต้องการเหรอไม่ได้นะเพื่อนนะ
แปด
เออเบิ้ลแปดก็ยังดีครับผม
เมืองที่ต้องการ
มาลุ้นดูดครับผม เดี๋ยวเราไปเมืองเรานะครับ
เสี่ยงดวง
อ่าได้การ์ดนางฟ้านะครับผม
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
มานี่มานี่ จบจบไปเหอะนานแล้วเนี่ย
ยอด
โอ้ขังขังฟองสบู่คือดีมากอ่ะ ดีดีเวอร์นะครับนะออกทุกครั้งอ่ะขังฟองสบู่
ฉันแล้ว
โอ้ยตัวละครเขาก็ถึกมากนะ เอาไม่ลงนะครับจบไม่ลง เล่นอย่างเงี้ยมันนะครับผมเอาไปเล่นแบบสนุกคำสารขำๆนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ ไงเพื่อน
เก้า
เก้าเฉยเลยโอ้โห ทอยตั้งแรงทอยจะทอยเจ็ดนะตอนแรกอะ กลับเมืองไหม
มาร์ค
กลับเมืองไม่ออกครับผมโอ้โห จะชนะวีคแล้วตัวเรามันล้มนะเว้ยเพื่อน โอ้โหตายเองอย่างงี้ ขายบ้านขายเมือง โดน ไงเพื่อน แต่เมืองเราถูกมากเลย เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะตัวนี้นะ
ยอดนักลงทุน
โอเคครับใครอยากจะทำตัวละครตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าปิดมาเท่าไหร่นะครับผมผมไม่น่าจะทำนะครับใครที่ ทำก็ขอให้ปิดน้อยก็แล้วกันนะครับผม เฮ้ยเหนื่อยนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมคิดว่าจะมีจี้เข้ามาด้วยในวันนี้โอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ